ใครที่เกิดวันอาทิตย์ครับ เดือนนี้เป็นเดือนเมษาคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ผมอยากให้คุณฟังครับนี่คือดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนเดือนนี้ครับเมษาหกหกนะต้องบอกท่านผู้ชมครับว่าในเรื่องของการทำงานคุณในเดือนเดือนนี้นะกดดันนะครับรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยบางคนเบื่อหน่ายอยากจะเปลี่ยนงานนะแนะนำว่าอดทนไปก่อนนะการงานยังไม่ได้ดั่งใจทำอะไรยังไม่ได้ดั่งใจแนะนำนะทำบุญโรงพยาบาลโรคหัวใจนี่คือการแก้ ต่อมาการเงินนะการเงินเนี่ยก็จากที่ติดขัดอยู่ก็มีคนชี้ทางจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือนะถ้าเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้ชายนะครับก็จะให้ความช่วยเหลือได้ค่อนข้างดีนะเพศตรงข้ามของคุณจะนำความช่วยเหลือมาให้นะครับถ้าเกิดจะเสี่ยงโชคก็จะแนะนำว่าให้ซื้อเลขหกสี่กับ ห้าศูนย์ซื้อทิ้งไว้นะต่อมาสุขภาพร่างกายนะครับ เอาใหม่ต่อมาในเรื่องของความรักนะเขาบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนมีเสน่ห์คนโสดมีเกณฑ์จะมีแฟนนะจะได้แฟนเป็นคนที่มีฐานะดีนะมีความร่ำรวยนะครับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็จะมีคนมาจีบเราเพิ่มไอ้คนที่มาจีบใหม่เนี่ยจะเป็นคนที่มีฐานะดีนะครับมาเป็นสายเปย์ก็ ก็ต้องดูให้ดีนะจริงๆแล้วถ้ามีความรักอยู่แล้วก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะนะจะจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ต้องระวังเรื่องศีลธรรมนะจะบอกอย่างนี้นะอ่ะต่อไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินครับเขาบอกว่าเดือนนี้เนื่องจากว่าการเงินของเราเนี่ยเริ่มจะคลายตัวการกินการกินบุฟเฟ่การกินสังสรรค์กับเพื่อนก็จะมีมากเป็นพิเศษนะสำหรับในดวงชะตาเดือนเดือนนี้นะก็ อวยพรแล้วกันนะว่าคุณจะเดินทางไกลหรือไม่เดินทางอยู่กรุงเทพนะเล่นสงกรานต์ที่กรุงเทพก็ขออวยพรให้คุณมีความสุขแล้วกันเดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่ดีขอให้เป็นเดือนที่ร่ำรวยของคุณสำหรับคนวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนนี้ขอให้คุณโชคดีสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย